สวัสดีครับ เนื่องจากอ่านี่อีกเป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับ ที่เทศบาลได้รับ งบประมาณสนับสนุนนะครับ มาจากอ่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาลและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ เนื่องจากเทศบาลอัมพวานะครับ เรื่องระบบน้ำประปาบาดาลนะครับ ได้หมดสภาพ ลงเนื่องจากอ่าระบบนะครับ ถูกใช้เป็นเวลานาน และมีสภาพคุณภาพน้ำ ที่ อ่าแย่มากนะครับ ไม่มีคุณภาพนะครับทั้งปัญหาตะกัน นะครับเกิดปัญหาตะกันในท่อประปา แล้วก็น้ำก็ไม่มีคุณภาพเป็นอย่างมากนะครับเทศบาลจึงของบประมาณสนับสนุนจาก กรมทรัพยากรน้ำบาดาลและกระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับ เป็นงบประมาณทั้งสิ้น สิบสอง ล้านบาทนะครับ ซึ่ง ยี่สิบสี่ แห่งทั่วประเทศนะครับ เราได้รับเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสี่ แห่งนะครับ ที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนนะครับมาครับ เพื่อแก้ปัญหานะครับแขาดคลานการแก้ปัญหาในพื้นที่ที่ แล้งซ้ำซาก และก็ปัญหาน้ำเค็มนะครับ ซึ่งเทศบาลอัมพวาเนี่ยก็ได้พบปัญหานอกจากปัญหาน้ำไม่มีคุณภาพแล้วนะครับ ยัง พบว่ามีปัญหาที่ชาวบ้านเดือดร้อนก็คือปัญหาน้ำเค็มนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราได้งบประมาณมาดำเนินการโครงการเพื่อแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนของเทศบาลอัมพวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเสร็จสิ้นแล้วนะครับเนี่ยแล้วก็อีกไม่นานนะครับ เทศบาลอัมพวาก็จะได้จ่ายน้ำ ให้พี่น้องประชาชนได้ใช้กันครับ ว่าระบบนี้ก็เป็นระบบตัวกรองนะครับ เป็นระบบใหม่ ซึ่งระบบประปาเนี่ย วิวัฒนาการมันมากกว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ ประปาอัมพวาเนี่ยระบบเก่าเนี่ยมีอายุถึง ห้าสิบ ปีนะครับ วันนี้ได้มี โครงการนี้นะครับ ก็เป็นโครงการที่ ล้ำนะครับ มีบ่อทั้งหมดมีบ่อทั้งหมด สี่ จุดนะครับ มีบ่อทั้งหมด สี่ จุดนะครับ แล้วก็มีตัวส่งน้ำขึ้นไปนะครับ ขนาดใหญ่ คาดว่าจะ ช่วยเหลือพี่น้องนะครับเขตพื้นที่ใกล้เคียงได้ด้วยนะครับ ในเรื่องแก้ปัญหาน้ำประปาเช่นกันครับ
ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะ มาทำการ
ใช่ครับเรามีจุดบริการประชาชนครับ น้ำประปาบาดาลนะครับ ระบบนี้นะครับ สามารถนำไปบริโภคได้นะครับ แล้วก็เลยจุดติดตั้งนะครับ ตัวกรองน้ำนะครับ แล้วก็ จุดติดตั้ง น้ำดื่มนะครับ เพื่อบริการพี่น้องประชาชน นี่ครับเป็นประปาดื่มได้นะครับ
คาดว่าจะเริ่มใช้งานได้เมื่อไหร่
อ่าคิดว่าใช้งานได้ แต่รูปแบบประมาณอ่าอีกสองเดือนข้างหน้าครับ จริงๆแล้วตอนนี้เราได้มีการดำเนินการเปิดใช้งานแล้วนะครับ เนื่องจากความแรงมีมากนะครับ แล้วเนื่องจากท่อเมนเรายังไม่ได้รับการปรับปรุงทั้งหมดนะครับ จึงไม่สามารถที่จะปล่อยน้ำในแรงดันที่มากได้นะครับ อาจจะส่งผลทำให้ท่อเมนเก่าเนี่ยแตกและเสียหายนะครับ วันนี้เราได้ระบบมาใหม่แล้วนะครับ เทศบาลอัมพวาก็ดำเนินการวางแผนนะครับ เปลี่ยนท่อเมนซึ่งเป็นเส้นเลือดนะครับถือว่าเป็นเส้นเลือดนะครับพอเราได้หัวใจที่ดีแล้ว วันนี้เราจะเปลี่ยนเส้นเลือดให้กับเทศบาลอัมพวานะครับ ในเรื่องระบบน้ำนะครับ ครับเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็มอบไว้ให้กับพี่น้องประชาชนชาวอัมพวาครับผม